ท่านผู้ชมครับรายการนามบ้านภูมิเมืองวันนี้นะครับเราไปเที่ยวอำเภอชนแดนกันนะครับอำเภอชนแดนนั้นแต่เดิมเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะครับ ซึ่งอยู่ข้ามเขาลังไปไกลไปทางตะพานหินโน่นนะครับในช่วงหลังต่อมาเนี่ยเมื่อมีความเจริญเกิดขึ้นนะครับ ทางตำบลชนแดนเนี่ยก็แยกจากอำเภอเมืองก็ตั้งเป็น ชื่ออำเภอชนแดนขึ้นมาสาเหตุที่ชื่อว่าชนแดนนั้นก็เพราะเป็นรอยต่อระหว่างเมืองเพชรบูรณ์กับเมืองพิจิตรนะครับมาชนแดนกันตรงนั้นพอดี สิ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังว่า ชนแดนนั้นสมัยก่อนเนี่ยนะฮะก่อนที่จะมีทางหลวงสาย ยี่สิบเอ็ด เนี่ยชนแดนเนี่ยถือว่าเจริญมากเพราะคนเพชรบูรณ์เนี่ยจะเดินทางเข้ากรุงเทพหรือไปติดต่อโลกภายนอกเนี่ยนะครับจะต้องผ่านเขารังนะครับไปที่ชนแดนแล้วหลังจากนั้นถึงจะไปที่ตะพานหินขึ้นรถไฟนะที่ตะพานหินเนี่ย ไปติดต่อยังกรุงเทพหรือว่าจังหวัดอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะต้องผ่านชนแดนถ้าข้ามดงขุยไปนะฮะ เพชรบูรณ์เนี่ยยังถือว่าเจริญทีหลังชนแดน แต่เหตุการณ์เปลี่ยนไปหลังจากที่มีการตัดถนนทางหลวงหมายเลข ยี่สิบเอ็ด นะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ทุกอย่างก็สามารถวิ่งตรงเข้าสู่จังหวัดเพชรบูรณ์โดยไม่ต้องผ่านอำเภอชนแดนอำเภอชนแดนก็เลยหยุดการเจริญเติบโตตั้งแต่บัดนั้นมานะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่มีร่องรอยของความเจริญของชนแดนก็คือว่า ชนแดนนั้นเป็นแบบอย่างของความเจริญที่กระจายตัวออกไปนะครับจะเห็นว่าตัวตำบลชนแดนตัวตำบลท่าข้ามตำบลดงขุยจะมีความเจริญใกล้เคียงกันมากนะทั้งทั้งที่เป็นระดับตำบลท่านเอง การเจริญเช่นนี้นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีคือไม่มาโตแต่หัวแต่ตัวอำเภอแต่ความเจริญเนี่ยจะกระจายทั่วๆไปซึ่งความเจริญเช่นนี้ก็จะเกิดขึ้นในหลายๆอำเภอของที่เพชรบูรณ์นะครับอย่างเช่นตำบลท่าพลตำบลพุเตยตำบลวังยมพูและอีกหลายๆตำบลนะก็จะมีความเจริญใกล้เคียงกับตัวอำเภอซึ่งเป็นแบบอย่างของความเจริญที่ ถือเป็นแบบอย่างที่เป็นเอกลักษณ์ของเพชรบูรณ์ไม่เหมือนกับจังหวัดอื่นนะครับนี่ก็คืออำเภอชนแดนครับ